ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ພົບກັບນ້ອງหล้าสาวนากายเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮากะเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เริ่มงานใหม่ในเดือนเมษาวันที่ 2 เนาะพี่น้องเนาะ น้องหล้ามาเฮ็ดงานอยู่แถวอยุธยาเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮากะอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อย ตรียมจะไปฮ้านพี่น้อง แต่ว่าที่น้องหล้าอยู่กับฮ้านกะไกลเติบเนาะ แต่เพิ่นกะมีรถถีบหรือจักรยานให้เฮาขี่ไปงานพี่น้อง เดี๋ยวรอติดตามเบิ่งพี่น้องว่าเฮาการเดินทางไปບ່ອນເຮັດວຽກเฮาจะเป็นแนวใดเนาะ ไป อันนี้ก็คือบรรยากาศหน้าห้องของน้องหล้าเนาะ ตึกที่น้องหล้าจะอยู่ชั้นที่ 4 พี่น้อง อยู่ทางเทิงพี้ อันนี้ก็คือบรรยากาศทางหน้าห้อง หน้าทางใหญ่ ไปพี่น้อง ตากแดดไป โอ้ย เดี๋ยวใส่หมวกก่อน นี่พี่น้อง อันนี้คือรถประจำการ ไปจ้า เริ่มงาน สาวติ๊งหน่อง ติ๊งหน่อง เสบียงอาหาร ไป ไปถืกทางเด้อ ตืดตืดตืด ไปจ้า เริ่มงานวันแรก ตึกที่น้องหล้าอยู่พี่น้อง กะไกลเติบเนาะ กะแถวก้องขัวพู้นแหละ บ่อนเฮ็ดเวียกกะ เข้างานบ่าย 2 ตอนนี้กะบ่ายโมง เฮากะเริ่มขี่รถบ่ายโมง 40 นาทีเนาะ น้องหล้ากับติ๊งหน่องกะออกไปพี่น้อง ออกไป เพราะว่าเพื่อเฮาสิฮอดเนาะ เฮาจะได้ปั่นจักรยานไปแต่ละวัน แล้วก็มีทางแวะลงมาใต้สะพานพี่น้อง ลงมาใต้สะพาน ที่เฮาก็จะปั่นรถไปเรื่อยๆ เนาะ ส่วนรถของติ๊งหน่องขี่ก็ยางแบนพี่น้อง ยางหน้าแบน สิปั่นยากหน่อยหนึ่ง ส่วนรถของน้องหล้าขี่ก็คือต่ำพี่น้อง <laughs> ก็เลยเหนื่อย ปวดขาเนาะ บ่ได้ปั่น <laughs> บ่ได้ปั่นดนแล้ว มื้อนี้ก็เอาคันเดียวมาเนาะ ให้ติ๊งหน่องเป็นคนปั่น น้องหล้าซ้อนท้ายดีกว่า แล้วเฮาก็จะลอดขัวนี้ไปก็จะถึงเลยพี่น้อง ฮ้าน แนมมาก็คือไกลเนาะ แต่ว่ามาก็ไกลอยู่ ถ้าบ่แม่นปั่นจักรยาน <laughs> ริมบึงหมูกระทะ ใกล้ถึงแล้วพี่น้อง ลงมานี่ก็จะแม่น นี่ไงถึงแล้ว ถึงร้านแล้ว ฮอดร้านแล้วพี่น้อง อันนี้ก็คือบรรยากาศที่ร้านที่น้องหล้ามา นี่เดี๋ยวจะเอาบรรยากาศให้เบิ่ง แถวทางลุ่มก็จะเป็นที่นั่งของลูกค้าเนาะพี่น้องเนาะ วิวโคตรดี
ถึงแล้วพี่น้อง วิวสวยมากเลย
เลิกงานแล้วค่ะ ตอนนี้เรากำลังปั่นจักรยานกลับบ้านค่ะ ก็ไปเติมเน็ตด้วย ไปเซเว่น หมูกระทะ ริมบึงหมูกระทะนะคะ เฮ้ย หา เร็วเร็วเร็ว
เร็วๆ 4 ทุ่มแล้วไม่ค่อยมีรถนะน้องหล้านะ เงียบ อากาศดีพี่น้อง เสียงเขียดนาร้องอีก
ออกกำลังกาย ตอนเที่ยงกับกลางคืน
ส่วนมากจะเป็นหมู่บ้านเนาะ เยอะเนาะ เฮ้ย ยับเข้ามาหน่อย
หมู่บ้านแบบหมู่บ้านสร้างใหม่เยอะ ถึงแล้ว นี่ไงที่พักเรา ขามาคือไกลปะ
เร็วเนาะ
ขาไปก็คืออยากโดนอยู่ มันแดด เดี๋ยวเราจะไปเซเว่น
ไปพี่น้อง ไปถึงเซเว่น เดี๋ยวถ่ายให้ดู ถึงเซเว่นแล้วพี่น้อง เงียบจังเลย
เขาเบิ่งอันเบอร์นำหน่วยเจ้าเด้อ
ถึงแล้ว
เติมเงิน เติมเน็ตนะพี่น้องเนาะ บ่ได้เติมດົນ <laughs> อันนี้ล้มไหมเนี่ย นี่นะ บ่อนพึ่งพี่น้อง อันนี้คือว่า 40 ปลายบาทได้ เขาป้าผิดช่อง
นะ อ่าน
คิดว่า 25 บาท ที่แท้ 43 บาท ผิดช่อง มีแฮงพี่น้องเอ้ย อันนี้คือตัวเติมแฮง
ไปกลับ
แล้วเฮาก็
ห้อง
ได้
ข้าวกล่อง
ไป มากินข้าวพี่น้อง
ไปกลับห้องกันพี่น้อง ชอบบรรยากาศจังเลย ที่นี่สงบจังเลย ข้ามเลยน้องหล้า
ขากลับก็ต้องไปทางนี้ได้
มันจะมืดๆ หน่อยนะคะ ฝั่งนี้ดอกไฟมันไม่ถึง
พรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าเลย อันลงมาไวเลยมาสั่งข้าวกล่องนึ่งข้าวเช้า
พร้อมค่ะ ข้ามเลยค่ะ <laughs> น้องหล้าไปไหน ตรงนี้นะ ถึงหน้าห้องแล้ว ไขขึ้นเลยน้องหล้า
ไม่ต้องล้มนะ
เฮ้ย ย่ามันจะจำ
แล้วเราก็เอาวีโก้คู่ใจเราขึ้นห้อง ยกล้อเลยพี่น้อง อย่างนี้ ไปเซเว่นก็เจอคนนครพนมพี่น้อง สงสัยเพิ่นคุ้นเสียงปาก เหมือนคนบ้านเดียวกัน
มา เดี๋ยวถือ
เพิ่นก็เลยทักเฮาเนาะ
แม่น
ไปดึงลงก็ไม่ถูก ชั้น
ชั้นที่ 4 กู้เขาเลยน้องหล้า ถึงห้องแล้ว
ถึงห้องแล้ว อันนี้เอาไปนึ่งกิน มันจะปวดหัวไปเลย
อัดตู้หน่อย นี่พี่น้องดูบรรยากาศกลางคืน ข้างนอก
เด้อพี่น้องกินข้าวแลงนำกัน ข้าวไข่เจียวเนาะ ข้าวไข่เจียวเซเว่น
น้ำปลาล่ะ ใส่น้ำปลาหน่อยนะ
บ่มี แต่ซอสพริกเราไม่ชอบ เวียกงานก็บ่มีเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็มีแต่การเดินทางไปมา แล้วก็กิน กານເປັນຢູ່ເນາະ. ແຖวນີ້ກໍ ແຖວນີ້ກໍຄືຮ້ານອາຫານກໍບໍ່ມີຫຼາຍ ກໍມີແຕ່ເຊເວັ່ນເນາະ ທີ່ຂ້າມທາງໄປກໍບໍ່ໄກ ບໍ່ໄກພີ່ນ້ອງ ກໍໄປໄດ້. ແຕ່ເຮົາກໍໜ້າຈະອາໄສເຂົ້າຂອງເຊເວັ່ນນີ້ແຫຼະ ທີ່ບັນເທົາຊີວິດເຮົາໄປໃນວັນເຮັດງານເນາະ ເພາະວ່າຮ້ານເພິ່ນບໍ່ລ້ຽງເຂົ້າ.
ทางร้านเพิ่นบ่ได้เลี้ยงข้าวแต่เพิ่นมีน้ำไฟเนาะแล้วก็ห้องให้เราอยู่ฟรีพี่น้องก็คือการกินอยู่เราต้องดูแลตัวเองก็ถือว่าโอเคอยู่สำหรับเวียกงานเนาะก็บ่ได้อันนี้หลาย
เข้างานบ่าย 2ใช่ไหมน้องหล้า
แม่นเราเข้างานก็บ่าย 2
ถึง 4 ทุ่ม
เลิกงานก็ 4 ทุ่ม
เป๊ะเนาะ
ถ้าลูกค้าหลายก็ 5 ทุ่ม ปกติตอนเพิ่นรับเพิ่นก็จะบอกเราเลิกงาน 5 ทุ่มเนาะแต่ว่าถ้าบ่มีลูกค้าก็คือ 3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่งหา 4 ทุ่ม ถ้าบ่มีลูกค้าก็เราแล้วเวียกเราก็คือมา ในที่ทำงานก็จะมีคนลาว เพราะว่าร้านเพิ่นรับแต่คนที่มีบัตรถูกต้องตามกฎหมายเนาะ
คนลาวก็มีแต่น้องหล้ากับติ้งหน่อง
สองคนพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องหล้าก็จะจบเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายขอตัวไปกินข้าวก่อน